น่ากินจังเลยน่ากินจังเลยดูสิ น่ากินจังเลย มามามา มามา เนี่ย กลัวนะกลัวกล้องไม่ใช่อะไรแล้วครับ กลัวกล้อง มาเลย เดินเดินมาเร็วเดินมา เดินมา มา แล้วก็ตกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก อืม อืม เดี๋ยวก็ตก อืม อ่ะ ส่องดูสิข้างบนข้างบนมี กี่ตัว มีสองตัว อ่ะมา เดินตบตบขอมา เดินตบตบขอมา โอ้ยยังกลัวกันอยู่เนาะหลายปีแล้วนั่นเลย อยู่กับลุงอย่างเงี้ย ก็ยังกลัวกัน อืม อืมคันนี้คันที่สองแล้วเช้านี้ ตาย คู่นี้ คู่นี้คู่นี้ ชอบกินส่วนตัว กินกันส่วนตัวเร็วๆมา นู่น ข้างล่างเต็มหมด ตายวันนี้ถ้าอากาศดีๆเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอากาศดีๆ อ่ะ อ่ะ อากาศเริ่มอุ่นเริ่มเริ่มมีแดดแล้ว ครับอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ส่องดูอะไรส่องดูอะไร เพื่อนแกข้างบนเต็มหมดเลย ส่องดูกล้องเหรอ ส่องดูกล้องใช่ไหม ฮะ ไปเร็ว มา เร็ว เห็นกล้อง <laughs> มือถือแล้วไม่แน่ใจพวกแก อ่ะ อ่ะ ใครกินใครกินมา มา โอ้ตัวนี้สงสัยมาใหม่เจ้านี้ นี่คุณคุณคุ้นตัวนี้กินมีระเบียบเรียบร้อยแล้วตัวนี้สิไม่แต่ฝั่งฝั่งซ้ายมือนี้ขาประจำซ้ายซ้ายมือนี้ฝั่งขวามือนี้ตัวใหม่นะดูเลยดูดูเลยว่าตัวใหม่เพราะว่าเขาจะช้าๆหน่อยตัวฝั่งตรงนี้ขาประจำเข้าปากคำเดียวออกสิบเม็ด <laughs> มามาเร็วมามาเนี่ยเดี๋ยวดูเขากินนะกินมีระเบียบตัวนี้มาป้อนกันป้อนกันไหมไม่ป้อนเดี๋ยวขยายกล้องหน่อยเห็นไหมกันเนี่ยมาเร็วมาเร็วมานะมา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 ไม่ไกลจากบ้านลุงเท่าไหร่มันมีที่ให้อาหารนกครับนกกระตั้วเนี่ยเป็นที่นักท่องเที่ยวทัวร์ลงครับเป็นทัวร์ลงมาให้กินกันเลยตอนนี้เขาปิดแล้วครับเขาปิดไปแล้วทีนี้สงสัยมาขอกินบ้านลุงซะแล้วมั้งทีนี้มามากินด้วยกันกินด้วยกันอ่ะกินด้วยกันข้าวฝนก็มีมันเป็นที่นักท่องเที่ยวชาวจีนครับเป็นทัวร์ลงเป็นทัวร์วันละสองสามรอบสี่รอบนะเขาปิดไปนานแล้วครับทั้งนกกระตั้วทั้งนกแก้วเต็มหมดเลยไม่ไกลจากบ้านลุงเท่าไหร่นะที่ให้อาหารคามือคาอะไรเป็นถาดเป็นอะไรเต็มไปหมดครับจับหัวจับไหล่จับนกปิดไปนานแล้วสงสัยหิวกันเสียมันเสียมารอกินบ้านลุงตอนนี้เนาะย้อนแสงหน่อยตอนนี้มาตอนนี้มาอ่ะ ติดใจแล้วตอนนี้ติดใจแล้วติดใจแล้ว ติดใจติดใจ ติดใจอ่ะ ฮะ อย่าไปไหน เห็นกล้อง อย่าไปไหน อย่าไปไหนอย่าไปไหน กระตึบกระตึบกระตึบไปไหนอ่ะ ตึบกระตึบไปไหน อ่ะกินด้วยกัน คนละคำสองคำ คนละคำสองคำ คนละคำสองคำอ่ะ ติดใจตัวนี้ตรงซ้ายมือติดใจแล้ว นะ จะไปไหนอ่ะอยู่ด้วยกันนะ กินด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กระเดิบไปกระเดิบมาอยู่กระเดิบไปกระเดิบมาอยู่ อ่ะ โอ้ วันนี้มากินคามือหลายตัวครับเมื่อก่อนไม่มีแบบนี้ เมื่อก่อนมีตัวเดียวตัวขาประจำตัวเดียว คราวนี้มากินคามือลุงสามตัวสี่ตัว สงสัยมาจากถิ่นถิ่นอื่นกันนะพวกนี้รู้เลยมันถิ่นชินกับผู้คนนี้ อ้าวจะจะจะลากจะดึงไปทำไมขันดึงไปทำไม ขันทำไม มันเป็นงี้ถ้าไปบ้านหลังหลังไหนนะเขาให้กินอย่างนี้เขาก็ชินกับคนครับ เขาก็ไปขอกินหลังอื่นไปเรื่อยๆ อ่ะอ่ะ ไปไปข้างล่างกันนะ ไปไปข้างล่างกันไป ตื่นได้กินด้วย เพื่อนก็นั่งไงทำงานอยู่ข้างหลังนี่เดี๋ยว รบกวนเขา มามา เร็ว มา เต็มหมดเลยเต็มหมดเลย มา มา ทางกอซิล่าก็รออยู่รออยู่นั่นกอซิล่า อ่ะ อ่ะ ติดใจแล้วติดใจลุงแล้วทีนี้ติดใจลุงแล้วกินคามือลุงหลายตัวแล้วตอนนี้ เออ มา มาเร็ว มา ตามมา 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 ไม่กล้า ยังกล้าก็กลัวอยู่ยังใหม่ๆอยู่ อยู่พื้นนี่นี่ตากลมๆนี่ ตากลมๆมันนกเขาแมว มา ตากลมๆมันนกเขาแมว ตากลมๆมันนกเขาแมวมาแล้ว ไม่กล้าลุงก็ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวกลัวโรคมาปล่อย กินคานนี้พอแล้วเริ่มมาตั้งมือกันเนาะ เออเช้าเช้าอย่างเงี้ย กระสอบหนึ่งก็ไม่พอเป็นอย่างนี้เยอะแยะอย่างเงี้ยเนาะ กระสอบหนึ่งก็ไม่พอใช่ไหม เยอะแยะอย่างนี้ ไปไหนจะหงอนสีส้มไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน อ่ะ โอ้ยตอนเช้าก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ไป ลุงให้อาหาร พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วขันนี้นะขันที่สอง ขันนี้เอ่อ คอนเทนเนอร์นี้ อันที่สองแล้วไปกินพร้อมหน้าพร้อมตากันทีนี้พวกเจ้า เนาะ ไปลุงได้ไปกินกินกาแฟต่อเช้า จะสายแล้วจะสายแล้วจะสายแล้วโอ้ยครับ สิ้นเดือนนี้ก็เข้าฤดูสปริงนะครับฤดูสปริงฤดูใบไม้ออกดอก เนาะตอนนี้ไปก็ออกดอกดอกไม้ก็มีเยอะแยะให้ชมตอนนี้ลุงก็จะพยายามถ่าย ทำให้ชมเรื่อยๆครับ แต่กำลังอุ่นดอกไม้กำลังออกดอก นกก็กำลังออกมาร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ฝาก กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงด้วยนะครับผมข้างล่างนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม